สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลสองนะคะ
ดีค่ะ
โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระรามหลวงค่ะ วันนี้เราไปเรียนกันเรื่องที่
สี่นะคะ
สี่นะคะ ของสาระการเรียนรู้ที่หกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจอร์จเราเรียนกันเรื่องอะไรเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพักผ่อนนอนหลับนะคะและออกกำลังกาย
อ่าเด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าการพักผ่อนนอนหลับและออกกำลังกายนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร หากเราพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นคะคุณครูจอร์จ
อ่าก็จะเกิดนะคะทำให้ร่างกายอ่อนแรงนะคะไม่มีแรงอ่ารู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยสบายนะคะ
อ่าและหากเราไม่ออกกำลังกายนะคะร่างกายของเราก็เคลื่อนเคลื่อนไหวได้ช้าไม่คล่องแคล่วนะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆก็ควรออกกำลังกายด้วยแล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เราไปดูภาพกันเลยค่ะ ภาพการพักผ่อนนอนหลับและการออกกำลังกายนะคะ ดูภาพแรกนะคะ เด็กคนนี้กำลังนอนหลับนะคะ
อ่า
เด็กวัยสี่ขวบในโดยเฉพาะเด็กเด็กเด็กเล็กๆนะคะคุณครูจอร์จควรพักผ่อนนอนหลับ
ใช่ค่ะ นอนหลับ
ให้เต็มที่นะคะ หากเด็กๆเล่นโทรศัพท์ของครูจอร์จจนดึกดื่นเลย แล้วก็นอนแค่สองสามชั่วโมงเนี่ยคุณครูจอร์จจะส่งผลดีต่อร่างกายไหมคะ
ไม่ดีแน่นอนค่ะอ่าอาจจะทำให้เด็กเนี่ยสูญเสียสายตาไปเลยนะคะอ่าทำให้สายตาสั้นหรืออาจจะทำให้บอดไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หากเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ สมองก็จะไม่พัฒนา สมองก็พัฒนาช้าไปค่ะ วัยของเด็กๆนะคะ เป็นวัยที่ควรพักผ่อนให้มากค่ะ เพราะสมองกำลังเจริญเติบโตรับรู้สิ่งต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการออกกำลังกายดีกว่าค่ะครูซอสมีหลายอย่างเลย ไม่จำเป็นเฉพาะเราเต้นเราวิ่งนะคะ เด็กๆสามารถเล่นได
อ่าอย่างเช่นนะคะเล่นฟุตบอลอ่า
้ เด็กผู้ชายเล่นฟุตบอล
อ่ากระโดดเชือกก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ เล่นฮูลาฮูปก็ได้นะคะ
อ่า อ่าฮูลาฮูปแล้วก็วิ่งกระสอบอ่าเด็กๆเคยวิ่งไหมคะวิ่งกระสอบอ่าเอาตัวใส่ลงไปในกระสอบแล้วก็วิ่ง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 อ่า
หรือ ใช่ค่ะ หรือเด็กๆอาจจะเล่นออกกำลังกายกิจกรรมแตกต่างจากนี้ไปก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายขยับเขยื้อนร่างกายของเรานะคะ ให้เคลื่อนไหวอยู่หากเราไม่ออกกำลังกายนะคะสัดส่วนของเราไม่ว่าแขนกล้ามเนื้อต่างๆ ก็ไม่พัฒ
ไม่มีแรงนะคะไม่มีแรง
ไม่มีแรงอ่อนแรงแล้วก็ไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อก็อ่อนแรงนะคะเพราะเราไม่ออกกำลังกายนะคะอ่าฉะนั้นการพักผ่อนนอนหลับและการออกกำลังกายนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ของร่างกายที่เด็กๆควรจะทำนะคะ
ทำ
เล่นโทรศัพท์ได้แต่ควรเล่นอย่างพอเหมาะนะคะ เด็กๆต้องไป
เล่นเป็นเวลานะคะเด็กๆต้องแบ่งเวลา
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมกันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จหน้าใบงานกิจกรรมของเรานะคะ วันนี้ทำเปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ เกี่ยวกับร่างกายแข็งแรงต้องทำอย่างไร
ต้องทำอย่างไร
ก่อนจะทำรายงานไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนค่ะ
อ่าจุดประสงค์นะคะก็บอกว่าเพื่อให้เด็กเนี่ยบอกเกี่ยวกับการพักผ่อนนะคะและการออกกำลังกาย อ่าสองนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยพัฒนาทักษะการเขียนคำ
อ่า แล้วก็ประสบการณ์สำคัญที่ได้ค่ะก็คือเด็กๆนะคะจะได้การใช้กล้ามเนื้อนะคะของเด็กๆนะคะขยับเขยื้อนร่างกายกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะแล้วก็การรักษาสุขภาพอนามัยของตัวเองให้แข็งแรงค่ะด้วยการนอนหลับอย่างเพียงพอและก็การออกกำลังกายนะคะจะทำให้สุขภาพของเด็กๆนั้นแข็งแรงค่ะ
แรง
เราไปดูคำสั่งดีกว่าค่ะวันนี้คำสั่งในใบงานกิจกรรมของเราเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประ และระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติอ่าเด็กๆดูสิคะว่ามีคำอยู่สองคำคือคำอะไรบ้างคะคุณครูจอร์จ
อ่าคำที่หนึ่งก็คือพักผ่อน
อ่า
อ่าคำที่สองออกกำลังกาย
คำที่ กายอ่าแล้วก็มีภาพอยู่สี่ภาพนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติเราไปดูภาพสองภาพแรกกันดีกว่าค่ะเป็นภาพที่เด็กๆนอนหลับนะคะ ก็คืออ่าภาพแรกก็คือเด็กกำลังกินขนมบนที่
ที่นอน
นอนแต่ภาพที่สองก็คือพอถึงเวลาเข้านอนเด็กๆคนนี้ก็เข้านอนอย่าง
อ่าพักผ่อนนะคะอ่า
ตรงเวลา อ่าภาพไหนที่ควรปฏิบัติคะ
ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองแต่คุณครูว่าเป็นภาพที่
สองนะคะอ่า
สอง
เราไม่ควรรับประทานอาหารแล้วค่ะตอนค่ำไม่ควรทานลูกอมไม่ควรทานช็อกโกแลตแล้วค่ะเพราะมันไม่ใช่เวลารับประทานแล้วก็ไม่ควรเอาอาหารไปรับประทานในที่นอนนะคะฉะนั้นเด็กๆ
อ่าเพราะเด็กๆเนี่ย แปรงฟันแล้วนะคะแปรงฟันแล้วตอนกลางคืน
นะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆควร รับประทานอาหารออกควรรับประทานควรระบายสี ภาพที่สองเลยค่ะ ภาพที่สองนะคะเด็กๆกำลังนอนนะคะ
ภาพที่สองนะคะเด็กกำลังออกกำลังกายนะคะ อ่าเห็นไหมคะเด็กกลุ่มหนึ่งอ่ามีกันอยู่สามคนนะคะมีกันอยู่สามคนเขากำลังเล่นออกกำลังกายกันนะคะส่วนภาพที่สองเป็นเด็กผู้ชายอ้วนอ่า เขากินขนมกินของหวานกินลูกอม แบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเราควร ออกกำลังกายนะคะเพราะถ้าเราไม่ออกกำลังกายนะคะจะทำให้ร่างกาย ไม่สบายได้หรือว่าร่างกายอ่อนเพลียได้นะคะฉะนั้นเราควรระบายสีภาพที่เด็กกำลังเล่นบอลหรือเล่นลูกบาสอยู่นะคะเป็นภาพที่ควรปฏิบัตินะคะระบายสีภาพเฉพาะเฉพาะภาพที่ควรปฏิบัติอย่างเดียวนะคะเราไม่ระบายสีทั้งหมดค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
อ่าให้เด็กๆระบายสี ภาคกันเดี๋ยวเราไปเรียนต่อในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะคุณครูจอร์จ
สาม
วันนี้คณิตศาสตร์เด็กๆเปิดหน้าที่สิบ
แปดนะคะ
แปดนะคะก็บอกว่าให้นับ จำนวนจุดและเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วกากบาททับตัวเลขที่เป็นผลรวมที่ถูกต้องค่ะโอ้วันนี้แปลกหน้าแปลกตาไปเลยคุณครูจอร์จเราไม่นับ
ไม่มีภาพแล้วนะคะไม่มีภาพให้เด็กๆดู
ใช่ค่ะ เป็นการนับจุดแล้วก็
มีเด็กจุดสีดำๆ
ได้ผลลัพธ์มาแล้วเราก็ไปกากบาทบนตัวเลขผลลัพธ์นั้นที่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะก็คือตัวอย่างแรกนะคะ มีจุดหนึ่งจุดนะคะเราก็เขียนเลขหนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมเลยแล้วก็ภาพที่สองก็คือให้เด็กๆนับนะคะมีกี่จุด
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สามนะคะมีสามจุดก็เขียนเลขสามนะคะเราเอาสามมาบวกกับหนึ่ง
สาม สาม บวก หนึ่ง
ได้เท่าไหร่คะคุณครูจ๊ะ
สามบวกหนึ่ง
อ่านับต่อเลยหนึ่งสองสามสี่นะคะเราผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ
สี
สี่นะคะให้เด็กๆกากบาทบนเลขสี่ได้เลยนะคะดังตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูแล้วค่ะสองข้อต่อไปให้เด็กๆหัดนับนะคะแล้วก็
่ เลข สี่
ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ให้เด็กๆกากบาทได้เลยนะคะ ใบงานนี้นะคะแตกต่างจาก ใบงานก่อนหน้านี้ให้เด็กๆค่อยๆทำนะคะฝึกหน่อยอาจจะยากหน่อยค่ะแรกๆนะคะ
ใช่ค่ะให้เด็กๆฝึกสังเกตตัวเลขด้วยนะคะว่าเด็กๆรู้จักตัวเลขมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่าเด็กๆรู้จักเลขหนึ่งหรือยังรู้จักเลขสองหรือยังเลขสามเป็นยังไงเลขสี่เป็นยังไงนะคะฝึกให้เด็กสังเกตด้วย
แต่ว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสังเกตแล้วก็เอามาบวกกันเหมือนเดิมทำกิจกรรมก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ผลลัพธ์มาแล้วเด็กๆก็ขีดตัวกากบาททับผลลัพธ์ที่ตรงกับของเด็กๆได้ค่ะ อ่าใบงานนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะก็อาจจะยากหน่อยน้องเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ ทำไป เดี๋ยวสักพักเด็กๆก็จะทำได้คล่องแคล่วค่ะ
อ่าเด็กๆก็จะชินนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูแพรกับคุณครูจอร์จนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ